สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้ป้าแหม่มก็จะพาทุกท่านเข้าครัวอีกแล้วนะคะ ก็ตามสไตล์ป้าแหม่มเนาะจะไม่ได้ให้ดูวิธีทำขั้นตอนแรกเริ่มเลยนะคะ เราก็จะมารวบรัดตัดตอนนะคะ เพื่อที่คลิปของเราจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะคุณผู้ชมจะได้ไม่เบื่อนะคะป้าแหม่มก็จะ มาดูว่าวันนี้ป้าแหม่มจะพาทำอะไรให้ค่ะนะคะ วันนี้ก็จะมีวัตถุดิบนี่คือ เนื้อปลาช่อนนะคะ ที่ป้าแหม่มทำการต้มแล้วก็โขลกใส่กับพริกแกงนะคะ วันนี้ป้าแหม่มจะพามาทำแกงส้มผักบุ้งนะคะ ทุกๆท่าน อันนี้คือเนื้อปลาที่โขลกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเครื่องปรุงนะคะ จะมีน้ำตาล ปี๊บน้ำตาลทรายนะคะ ตัดกันนะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ อยู่ในนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเนื้อปลาช่อนนะคะ ที่ป้าแหม่มได้ทำการต้มเสร็จแล้ว แล้วก็แบ่งไปโขลกนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นชิ้นนะคะ ใส่แกงนะคะ แล้วเราก็มาดู นี่เลยค่ะ ผักบุ้งเป็นสวนเลยนะคะ เป็นกะละมังเลยนะคะ เพื่อนๆผักบุ้งไทยนะคะ นึกอยากทานคุณยายก็บอกว่าอยากจะทานแกงส้มผักบุ้งนะคะป้าแหม่มก็เลยจัดให้เลยนะคะ ขอโทษนะคะที่กล้องสายนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะเพื่อนๆหม้อของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะป้าแหม่มก็จะมาใส่เครื่องแกงลงไปเลย ใส่ลงไปเลยนะคะ เพื่อที่จะได้รวดเร็วเนาะก็รวบรัด ขั้นตอนหน่อยนึงนะคะ เวลาของเราก็ไม่ได้เยอะเนาะ หน้าที่การงานก็มีหลายอย่างนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็วิ่งอย่างเดียวนะคะ รีบๆทำงานนะคะ รีบทำ พอหม้อเดือดแล้วเนาะป้าแหม่มก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าของทุกอย่างมันสุกอยู่แล้วนะคะ ก็จะคนๆให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพื่อนๆเป็นน้ำตาลมะพร้าวเนาะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดก็ถ้าหาได้เนาะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปึกน้ำตาล อะไรก็ตามแต่ใจชอบแล้วก็เอาที่สะดวกที่เราหาได้นะคะ และป้าแหม่มก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ วิธีทำของป้าแหม่มเนาะ ในส่วนนี้ก็คือป้าแหม่มมาให้ดูวิธีการทำของป้าแหม่มนะคะ วิธีการทำของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ เมนูเดียวกันแต่ทำไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติก็ ทานไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ชอบเปรี้ยว หวานนำนะคะ แต่ป้าแหม่มชอบรสชาติที่ลงตัวนะคะ ไม่เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่หวานมากนะคะ อันนี้ก็คือน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ พูดไปก็ลิ้นพันไปนะคะ เพื่อนๆต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการชิมนะคะ ชิมได้เลยค่ะ เพราะสุกอยู่แล้วนะคะ ก็จะเติมน้ำมะขามเปียกลงไปหน่อยนะคะ เวลาเราชิมตอนที่มันร้อนๆมันก็จะไม่ออกเปรี้ยวมากนะคะ แต่พอเขาเย็นแล้วเขาก็จะเปรี้ยวมากนะคะ ก็ ระวังด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะเราอย่าไปชิมเอารสที่เปรี้ยวพอดีตอนมันร้อนนะคะ เพราะว่าพอเวลาเขาเย็นแล้วเขาก็จะเพิ่มความเปรี้ยวมากขึ้น ความหวานก็เหมือนกันนะคะเพื่อนๆป้าแหม่มก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปอีกนิดนึง พอหม้อเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ผักบุ้งลงไปเลยนะคะป้าแหม่มชอบผักบุ้งเยอะๆนะคะ ชอบทานมากๆเลยผักบุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวผักเยอะนะคะ ทานผักเยอะๆนะคะเพื่อนๆ ยิ่งเราอายุมากขึ้นเนาะเราก็ต้อง ทานพวกปลาพวกผักเยอะๆนะคะ อย่าไปสรรหาพวกเนื้อพวกอะไรนะคะ มันจะย่อยยากเนาะ ระบบย่อยอาหารของเรามันก็ พอเราแก่ตัวลงมามันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ กล้องสายกล้องสายนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าภาพไม่นิ่งมีสายบ้างนิดหน่อยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ผักของเราก็เริ่มที่จะยุบแล้วนะคะ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ป้าแหม่มก็จะให้ผักมันนิ่มๆเละๆหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณยายเขาทานด้วยเนาะ โอเคนะคะ พอผักยุบได้ที่แล้วเปื่อยได้ที่แล้วป้าแหม่มก็จะใส่เนื้อปลาที่ต้มไว้ลงไปเลยนะคะ ปลาช่อนนะคะ ป้าแหม่มจะไม่ทอดก่อนนะคะ บางคนก็ชอบทอดก่อนเนาะ ถ้าป้าแหม่มไปทอดก่อนก็คือคุณยายเคี้ยวไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะเหนียวเนาะ คนแก่ไม่มีฟัน เอาแบบนี้เลยนะคะ เราทำการต้มล้างให้สะอาดแล้วก็ต้มเนาะ มันจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทอดเนื้อปลาก่อนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า เมนูนี้ป้าแหม่มก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ จะไม่ให้ยาวจนเกินไปเนาะ ขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าแหม่มด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนที่จะไม่พลาดว่าป้าแหม่มจะมีเมนูอะไรมาอวดเพื่อนๆในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ